ห่างไกลเชื้อราทุเรียนโตไวด้วยการแต่งกิ่ง สวัสดีค่ะเพจจตุพลพันไม้จำหน่ายโดยมืออาชีพนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการแต่งกิ่งทุเรียนเล็กนะคะทุเรียนต้นนี้อายุประมาณเกือบเกือบสองปีนะคะ ไม่ถึงหรอก เดือนกับเออหนึ่งปีกับห้าเดือนประมาณนั้นนะคะเราจะมาแนะนำวิธีการแต่งกิ่งกันข้อดีของการแต่งกิ่งข้อแรกเลยนะคะก็คือทำให้ทุเรียนเนี่ยโตไวต่อยอดไวนะคะเพราะว่าเราแต่งกิ่งที่มันแย่งสารอาหารเนี่ยออกแล้วนะคะ ข้อที่สองนะคะทำให้ห่างไกลกับเชื้อราด้วยเพราะว่า เวลาที่กิ่งเนี่ยรกไปหมดเนี่ยลมมันจะไม่สามารถลอดผ่านได้ดีทำให้เกิดโรคใบติดเกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งกิ่งออกแล้วเนี่ย มันจะทำให้ลมเนี่ยลอดผ่านได้ดีโอกาสที่จะเป็นเชื้อราเป็นโรคใบติดก็น้อยลงนะคะยิ่งในช่วงที่ฝนตกเยอะๆแบบนี้นะคะทางภาคใต้เนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการแต่งกิ่งนะคะเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ วิธีการแต่งกิ่งนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมอันนี้คือลำต้น เนี่ยคือลำต้น อันนี้คือกิ่งหลัก กิ่งหลักเนี่ยกิ่งหลักกิ่งหลักกิ่งหลัก วิธีการแต่งกิ่งเราตัดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยออกเลย ตัดเลยค่ะมันเหมือนเป็นการช่วยเป็นการบังคับเขาไปในตัวว่าไม่ต้องเลี้ยงไอ้กิ่งไอ้กิ่งกาวฝากพวกเนี้ยไม่ต้องเลี้ยงมันมาเลี้ยงเฉพาะยอดก็พอมาเลี้ยงเฉพาะหัวยอดถามว่าตัดไปจนถึงไหนตัดไปสุดเลยไหมคะไม่นะคะถ้าตัดไปสุดก็ เดี๋ยวเขาไม่มีใบเลี้ยงอาหารนะคะ ตัดมากะแค่ว่าเนี่ยเหมือนหนึ่งกิ่งกิ่งเนี้ยยาวประมาณสี่สิบเซน เราตัดเราเรากะว่ามาสักครึ่งหนึ่งหรือยี่สิบเซนก็พอใช้ดุลพินิจของเรานะคะ เดี๋ยวเราตัดไปแรกๆเนี่ยมันอาจจะงงแต่ว่าเดี๋ยวเราตัดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้เองอะ กิ่งต่อไป ตัดทิ้งเลย บางคนอาจจะไม่กล้าตัดหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันมันช่วยนะคะช่วยเรื่องโรคใบติดเชื้อราแล้วก็ช่วยเรื่อง ทำให้เนี่ยทุเรียนเนี่ยโตไวเหมือนเป็นการช่วยเขาอะค่ะเป็นการบังคับว่า ไม่ต้องเลี้ยงกิ่งแขนงพวกนี้นะเลี้ยงแต่กิ่งหลักก็พอ ประมาณนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยตัดทิ้งแบบเนี้ย แต่งทุกกิ่งเลยค่ะ อ่ะกิ่งนี้ นี่ ไม่จำเป็นนะคะตัดทิ้งไปเลย ไม่จำเป็นต้องเอาไว้ เอาไว้เพื่ออะไรเอาไว้ให้แย่งสารอาหาร ตัดไปเลย เพลินๆค่ะ ยาวไปเห็นไหมแบ่งครึ่งหนึ่ง กะครึ่งหนึ่ง นี่นี่นี่มานี่จากต้นนะนี่มานี่ครึ่งหนึ่งเหลือไว้ครึ่งหนึ่งไว้ให้เขาปรุงอาหาร ถ้าตัดหมดก็ทุเรียนก็ไม่มีใบที่จะปรุงอาหารนะคะ ตัดทิ้ง แล้วก็กิ่งที่แผ่มาจากลำต้นนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นว่ามันชิดเกินเนี่ยเห็นไหมกิ่งเนี่ย ชิดชิดกัน เลือกตัดกิ่งที่เล็กที่สุด ตัดแรกเลยค่ะ เราต้องช่วยเขานะคะ เนี่ยเนี่ยกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย ตัดเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะอ่ะแต่งกิ่งต่อ นี่ ตัดทิ้งเลยค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ แต่ว่าแพรต้องการทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพชัดๆ มองเห็นไหม
เห็นครับ
ตัดไปเลย เอาไว้ก็รกนะ <laughs> แบบนี้เขาเรียกแขนง ตัดทิ้ง มาด้านนี้ต่อเลย เราแต่งหมดแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะโล่งนะคะ โล่ง ทำให้ลมสังเกต เห็นเห็นชัดป้าด้านนี้
เห็นครับ
สังเกตจากเมื่อกี้ก่อนที่เราจะตัดนะ มันจะไม่โล่ง ลมจะไม่สามารถลอดผ่านอะไรได้ดี ตอนนี้เราตัดเห็นไหมว่ามันโล่ง เวลาลมมาลมก็พัดโกรกได้ดีนะคะ ไม่เป็น โอกาสน้อยอ่ะที่จะเกิดโรคใบติดหรือว่าเชื้อรานะคะ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้ชมในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้ถึงเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนคนอื่นนะคะ จะได้นำเทคนิคดีๆแบบนี้ไปใช้ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ